ไก่ใส่เข้าไป ใส่ไก่เข้าไป หมดแล้วป่ะ ยะยะ กรุบเลย โอเค โอ้โหร้อนร้อนร้อน โอเคน้ำเริ่มร้อนแล้ว เจ้า มะนาวดอง มะนาวดอง
ไม่เปรี้ยวลูกพี่
อ่ะเดี๋ยวปะ
ต้มหมดไม่เปรี้ยวอ่ะ
หมดเลยเจ้า มะนาวดองใส่ลงไป ต้มไก่มะนาวดอง โอ้ เดี๋ยวต่อไป
จ้ะ
พริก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 
เวก
ชเวง เอาชเวงเอาพริกมา โอ้เพิ่มไฟหน่อยไฟหน่อยหน่อย ใส่พริกที่ตำไว้ลงไป
มีอีก
เพิ่มพริกหน่อยเอาพริกมา เพิ่มรสชาติหน่อย ต้มไก่มะนาวดอง ใส่พริกสดลงไป ดับต่อไปบีเจง บีเจงมา บีเจงก็คือชูรส ใส่มากเลยมาก แจ๋ว ใช่ป่ะ บีเจงลงไปสองช้อน